สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาทำงานตอนกลางคืนนะครับต้องใส่ชุดนินจาหน่อยนะ <laughs> มันเป็นป่าแล้วยุงมันเยอะพอดี FC เขาส่ง หม้ออบนะครับของฟิลิปนะ แต่ว่าอาการก็คือพัดลมไม่หมุนแล้วก็ไฟส่องข้างในนะครับเวลาเราเปิดใช้งานนะครับมันจะมีไฟส่อง แล้วก็ จะมองเห็นได้นะครับมันจะมีตรงถาดที่ใส่ อาหารเข้าไปเนี่ยมันจะมีช่องใสๆให้มองเห็นได้นะมีไฟส่องนะ <coughs> มันไม่ติดพัดลมไม่ทำงานแล้วก็ไฟไม่ติดนะคุณ FC เนี่ยเขาใส่ R ที่คือเขาปิด R มานะครับแล้วก็เอา R ตัวเดิมเป็น R chip นะครับแปะมาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับคืออาการก็คือว่าร้อนนะกดสั่งงานได้แต่ว่าลมกับไฟส่องห้องเนี่ยไม่ทำงานคือถ้าพัดลมไม่ทำงานหม้ออบมันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่า ความร้อนมันต้องถูกเป่านะให้กระจายทั่วทั้งห้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมแก้แล้วนะแต่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับไอตัวนี้นะครับมันก็ถอดไม่ยากนะครับเราก็เอาตัวแกะนะครับแงะมันก็ออกมาแล้วนะครับมันก็จะครอบไว้อยู่ลักษณะนี้นะ อยู่ลักษณะนี้แล้วก็ อันนี้เป็นอาการที่ เขาติดมาด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรเป็น resistor นะครับ resistor แบบชิป นะครับตัวนี้เดียวเนี่ยนะครับ เห็นนะครับถ้าเราดูก็คือ ค่าที่เราเห็นคือตัวเลข471นะ นี่นะครับ471 471นี้อ่านได้470โอห์มนะครับ อันนี้เป็น resistor นะครับที่เปลี่ยนมานะครับ คืออาจจะด้วยการมองไม่เห็นสีก็ได้นะครับหรือมองสีผิดเพี้ยนนะ ที่ใส่มาคือ 4,700 โอห์มนะครับเห็นว่าสีที่3มันเป็นสีแดงนะ หลังจากเราแกะตรงนี้ออกปุ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน็อตยึดอยู่2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันสไลด์ขึ้นอย่างนี้นะครับ ดันสไลด์ขึ้นนะเดี๋ยวผม นี่นะครับ กดหน่อยนะครับสไลด์ขึ้นแล้วก็ค่อยๆแงะนะ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวมันจะหัก ถอดออกมาปุ๊บก็จะเห็นบอร์ดนะครับบอร์ด อันนี้เป็นตำแหน่ง resistor นะครับ ตำแหน่ง resistor ซึ่ง resistor ตัวนี้นะครับ471หรือ470โอห์มนี่มันขาดนะ วัดดูแล้วมันขาด resistor ตัวนี้ต่อรับคำสั่งจากIC controller นะครับแล้วก็มาเข้าที่ขา gate นะครับอันนี้เป็น triac นะครับเบอร์ BT 134นะครับ จาก BT 134นะนี่นะครับ BT 134นะ ขา gate เพราะฉะนั้น พอใส่ R ค่าสูงนะครับ ก็ทำให้ triac นั้นไม่ทำงานนะครับเบื้องต้นผมได้เช็ค triac นะครับ ปรากฏว่า triac ปกตินะครับ ตอนแรกก็สงสัยว่าเออ R ขาดเนี่ย triac จะพังด้วยหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีเช็ค triac นะครับ triac เนี่ยจะ on triac มันเป็นสวิตช์นะครับ แต่ว่ามันจะ on ก็ต่อเมื่อมีการ trig นะครับตั้งมิเตอร์ที่คูณ1นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์ดิจิตอล trig ไม่ได้นะ ใช้มิเตอร์เข็ม อันนี้คือข้อดีของมิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งคูณ1แล้วก็ เอาสีดำ นะครับ จับที่หัวตรงนี้นะครับ หัวตรงกลางเนี่ยหรือว่าขา T1 นะเขาเขียนว่า T1 นะครับตรงนี้ ส่วนสายแดงแตะที่ขา T2 นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นว่า มิเตอร์เราไม่ติดนะครับมิเตอร์เข็มไม่ขึ้นนะครับ เข็มไม่ขึ้น หลังจากนั้นก็ ใช้คลิปนะครับ แตะที่สายมิเตอร์สีดำ กับขาที่ R ต่ออยู่หรือขา gate นั่นเองนะครับ แตะนี้นะครับ แตะเข้าไปปึ้งหนึ่งเนี่ย ขีดมิเตอร์มันขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นแล้วก็ค้างนะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เอาใหม่นะครับ แตะสีดำกับขา gate แตะทีเดียวนะครับ ขีดมิเตอร์มันจะวิ่งขึ้นมาเลยนะ นี่นะครับ ก็คือเราสามารถกระตุ้นหรือ trigger นะให้มันทำงานได้นะ ถ้าเราปลดหรือว่ายกสายมิเตอร์ออกมันก็จะตกลงแล้วก็ หากวัดใหม่มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เข็มก็จะขึ้นเข็มก็จะชี้ที่ infinity เหมือนเดิม ต้องคีบหรือกระตุ้นใหม่นะครับ ถึงจะทำงาน อันนี้เป็นการเช็ค triac ในวงจรในแผ่นปริ้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้นะครับ หลังจากที่ผม เช็ค triac แล้วนะครับ เปลี่ยนรีซิสเตอร์ถูกค่าแล้วก็ทดสอบนะปรากฏว่าทุกอย่างก็ทำงานได้ปกตินะครับ คือเส้นนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะต่อกับขา T1 นะครับหรือ terminal นะ terminal 1ต่อมาปุ๊บ ก็จะแยกมา2เส้นนะเส้นหนึ่งเข้าพัดลม เส้นหนึ่งเข้าพัดลม อีกเส้นหนึ่งมาเข้าที่ ขั้วหลอดไฟ2ห้องนะครับ นะ เวลาที่ triac ทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาก็จะต่อไฟ เส้นนี้แหละนะครับ ต่อไฟเส้นนี้ ออกมาที่ขา T2 นะครับ แล้วก็เชื่อมกับสายไฟ AC นะครับ ก็ครบวงจรนะหลอดก็จะติดแล้วก็มอเตอร์ทำงาน อันนี้ก็ แก้ไขนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมทำงานกลางคืนนะปกติแล้วผมขึ้นบ้านแล้ว เพราะว่ามันมืดนะครับ มันมืดแล้วมันเปลี่ยวนะ ได้ยินเสียงป่ะครับธรรมชาติธรรมชาติมากเลยนะครับไม่รู้เสียงอะไรบ้างอ่ะนะฟังเอาแล้วกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้คือเราทดสอบนะครับ ผมทดสอบอบเนื้อหมูนะฮะ นี่นะครับทำงานได้นะครับ พัดลมทำงานแล้วก็ ไฟในห้องนี้ก็ติดปกตินะครับ หลังจากเราเปลี่ยน R นะครับ เปลี่ยน R ให้ถูกต้องตามค่าของมัน ค่าของ R chip นะครับ 471 ก็คือ 470 โอห์มนะครับ แต่ถูกเปลี่ยน 4.7 กิโลนะหรือ 4,700 โอห์มแทนเข้ามา ก็ทำให้เครื่องไม่ทำงานนะครับ เมื่อเปลี่ยนถูกต้องเครื่องก็ทำงาน ส่วน ไดแอกนะครับ มีวิธีเช็คง่ายๆ ตามที่ผมวัดให้ดูนะครับ อันนั้นเป็นวิธีเช็คง่ายๆนะฮะ